ก็พออยู่ได้อยู่เงินก็คือเก่าละสองร้อยสามร้อยอยู่นี่ละ
ครับ
คันหลานไปขายอยู่ฝุ่นก็แล้วแต่หลานเขาไปอยู่ฝุ่นเนาะ
ผักปลอดสารอาหารปลอดภัย
แม่นอยู่
นะแม่เนาะ
บ่ได้ใส่หยังหรอกใส่แต่ธรรมศาสตร์อีหลี
ครับเพราะว่าเขาเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
ครับผม
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใด ใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ ยลั่นนา
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรผสมผสาน ของคุณแม่เลื่อนแก้วกล้าเด้อครับ เกษตรผสมผสานปลอดสารพิษครับ พิกัดอยู่บ้านไม้กร ตำบลไม้กรอำเภอพนาครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้นี่ครับ คลองสวยน้ำใส มีผักพายพร้อม ครับคุณครับเจ้าของแปลง คุณแม่เลื่อนแก้วกล้าสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ฮะ เอ้าแม่ครับ คลองคือน้ำใสเลยครับ
น้ำใสมันกับมันได้อยู่โดนแล้วตะกี้มันบ่ใสแล้วบาดมันใสแล้วน้ำมันนิ่งแล้ว
ครับ เป็นน้ำยางขึ้นใสครับแม่
ถือแหนต้มขึ้นมาพักกระจองปลูกใส่
ครับพักกันจอง
พักกระจอง
โอ้ เอาอันนี้แม่เลี้ยงยังนะครับนี่นี่
เลี้ยงปลา
ครับ
ปลาในหนองในคลองนี่ละมันไปทั่วที่ละปลานี่สร้างมัน
ครับกุ้งหอยปูปลา
แม่นมีเบิดถึงกุ้งถึงหอย
กุ้งกุ้งมีป่ะครับ
มี
โอ้แต่ว่าน้ำใสบัดนี้มีอีหลีแล้วเนาะแม่เนาะ
มีธรรมศาสตร์มัน
ใสแห้งเลยครับ ครับ
มือนึงกับ
ปลา
ว่าสิส่วนเขาสอนอยู่เห็นมันหลายอันตาแดงจริงคืง
กุ้งบ่แม่
กุ้งเนาะคลองนะ
โอ้
โอ้จักสิส่วนไผเนาะว่าสันเลยบ่ปากซ้ำลูกกับไม่ต้องน้อง เขาไปเขายาก สิลองเบิ่งนี่ดอกแก้ว
สัง พอสังเกตเบิ่งนี่เพิ่นสิมีอันแหนอันหางกระหลอกแหนนี่เนาะแม่เนาะ
มีเบิด
แหนสลาย
หางถั่วเนี้ยอันนี้
ครับ หลายแห้ง ก็สิมีกุ้งแน่นอนเลยอยู่ในนี้นี่
มี
ปลาซิวก็มีนะแม่เนาะ
หอยมี
ครับ ผักกันจอง
ทำมา
อ้าวแม่ปลานั่นลอยอยู่นั่นนั่นนั่น
ปลาขึ้นมาแล้ว
ปลาอันตะเพียนบ่ครับ
ปลาตะเพียนปลานิ่น
พัด อู้บักหลายนึงแม่ พุ่นพุ่นพุ่นครับพี่น้องพุ่นน่ะมีตัวใหญ่ เอ้ย
มันหกแหนมันหลายมันบ่ค่อยขึ้น
ครับปลานิ่นปลาตะเพียน น้ำนี่เลิกปานใดครับแม่นี่
ประมาณเพียงกกขาเขานี่ละ
แม่นบ่ครับ
ยายก็ลงอยู่
ว่าง่ายๆแบบว่าอัน
ลงเก็บผักกระจองผักไผ่
น้ำนี่บ่บ่เพียงเขาซ้ำ
แมน
โอ้ประมาณยี่สิบเซนนะแม่เนาะ
แมนหันละ
ปลากับเพิ่นก็อยู่ได้เนาะครับเนาะ บ่ตายเลยนะครับพี่น้องพุ่นนะครับลอย แต่ว่าเป็นแต่มีความสุขครับมันสิเป็นแต่เย็นเนาะแม่เนาะ
เย็น
พุ่นพุ่นปลาเพิ่นพุ่นครับพี่น้องพุ่นนะ น้ำใสปลาดแม่ปลานิ่นคือตัวใหญ่แท้แม่ ได้ได้ให้อาหารอยู่บ่ครับ
ลูกเขียง บ่ปล่อยธรรมศาสตร์แล้ว
โอ้ให้เพิ่นหากินอยู่นี่ละ
เลี้ยงมันหลายหากินอยู่น้ำแหน่นี่ตัว
ครับ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่
ธรรมศาสตร์คักๆ
<laughs> หากินเองแต่ว่าเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ <laughs> เพิ่น
นักเทียมันดินแห้งเอาฟิเพจบอกเพิ่นยังว่าทั้งเทียอยู่
ล่อ แม่นบ่แม่ ว่าง่ายเพิ่นบ่อนแห้ง
บ่อนแห้ง
นี่เด้ครับลอยมานี่ครับพี่น้องมักลายนึงครับนี่ พุ่นน่ะ เห็นคนมายืนว่าเพิ่นแฮงมาลอยให้เบิ่งนะแม่เนาะ
ใหญ่เรามา
ผัก ผักพายได้ขายบ่ครับแม่
ได้ขายอยู่
ผักพายก็ได้ขาย
ได้ขายเพิ่นก็สั่งหลานก็ไป ตลาดน้ำเพิ่นพุ่นละ
ครับผม โอ้ปลานิ่นตัวนี้งามแฮงครับพี่น้องนะ
ขายสองสามมื้อ
ครับ แม่ได้กินได้เทื่อบ่ครับปลานี่
ก็กินไปบางเทื่อบางเทื่อก็บ่มาซ่ากินจักไหนก็แล้วทำงาน
ครับ กินง่ายๆ
กินง่ายๆ
โอ้ได้ขายบ่ครับ
อย่างหนึ่งเขาเจ้าก็มาซื้ออยู่บ้านเพราะใหญ่เรายากเราว่าเราบ่ได้ตึกให้
ครับ
เราก็บ่มาซ่าเขาว่าเอาให้แน่ตัวละโลกโอ้ยบ่มีเวลาแล้ว แล้วก็ไปต้อยบักพร้าวนะโอ้ บ่ได้อยู่ซื้อเสียเรา
แต่ว่าอันผมมาเนี่ยนี่เป็นตะกินเนาะแม่เนาะ มันสะอาดเด้อครับพี่น้องนี่ครับเด้อ น้ำน้ำน้ำเพิ่นก็ใสเพิ่นน่ะอาดแม่มาใกล้แล้วมาใกล้แล้วนี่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 แม่ ตัวบักใหญ่เลยปลานิ่นเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นน่ะ โอ้ย
มันมาส่ง
ครับอาหารก็บ่ได้ให้ โอ้เป็นตะเบิงนะครับเด้อ
แหน่ตะกี้หนาหนาได้แหน่น่ะผ้าบ่แตกเลยแหน่อย่างนี้มันคือเบิดหรือมันหนบบ่
ครับ กุ้งกุ้งก็มีหอยก็มีแน่แม่ครับ ปลาปลานิ่นแม่เพิ่นคือบ่กินผักไผ่ครับ
เพิ่นบ่กินเพิ่นกินแหน่
โอ
เอาผักบุ้งลงไปปล่อยกันยังเป็นเขี้ยอยู่นั่น
้ เอ้าบ่ครับ
ธรรมศาสตร์เพิ่นเพิ่นอยากหยังเพิ่นก็สิกินตัว นั่น
ว่าง่ายนี่แหนแหนนี่สิแซ่บกว่า
แม่นตัว
โอ้
จนมันเกิดใหม่ได้ได้ยกสองนี่มันสิเกิดขึ้นมานี่
ครับ มีหอดผักบุ้งเทิงอันเทิงบัวก็มีนะแม่เนาะ
มีบัวก็มี
แม่เพิ่นมาปล่อยไว้ โอ้มักมักมักวิธีการเนี่ยนี่เฮ็ดดีแฮงนะครับนี่บ่อนี่เอารถไถดันเอาแม่นบ่ครับนี่
เอารถไถดันเอา
เพราะมันตื้นๆเองนะแม่เนาะ
ตื่นๆ
ครับปาดปลาหลายแฮงครับพี่น้อง ผมแล้วอันซ่อนนี่บ่อยากไปไสเลย ถ่ายเอาแต่หม่องนี้บ่แม่ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมุมอื่นครับพี่น้องออนซ่อนมุมนี้แล้วอยู่ดนจักหน่อยผลงานหนึ่งเด้อผลมีสองงานนะครับเด้อ ผลทั้งผลมีแม่มีกิจกรรมอีกเยอะแยะ แต่ว่ามองมองมองตะเบิงไปแม่ปะเดี๋ยวขออนุญาตย่างไปเบิงทางบนไปเบิงสวนบักพร้าวนะแม่เนาะ
มะพร้าว
ครับแม่เลื่อนครับ
ค่ะ
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับเกษตรผสมผสานเนี่ย
เฮ็ดมาโอ้ยประมาณเจ็ดปีแปดปีนี่ละ
เจ็ดแปดปีแล้ว ครับ
มันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะว่ามาตั้งรักผู้เฒ่าเฮ็ดก่อน
บักเขือเทศ
ผู้หนุ่มจังมาเสริมบาดนี้ปล่อยให้เพื่อนได้บาดนี่
ครับ บักเขือเทศบักเขือทั้งนี้กับบักนาวนะครับพี่น้องเด้อ
ปล่อย ปล่อยให้ลูก
บักนาวบักพร้าวโอ้นี่บักท่านบ่ครับ
สาว บางท่านก็แต่เอาไปเก็บกินรถก็เอาไปขายตัวเขาต้องมาซื้อเขาจะขายมันจนสิเบิดล่ะ
นี่นี่ แปลงผัก แปลงผักคุณแม่เป็นจะขุดเป็นคลองใส่ไก่ไว้นะครับเด้อ นี่นี่คลองหนึ่งนะแม่เนาะ
ขุดเป็นคลองมา คลองหนึ่ง
ครับ
คลองนี่แหละเห็นกุ้งหลาย
คลองนี่บ่แม่กุ้งหลาย
เมื่อได้ย่างไปจังสนุกเอ้ากุ้งตาแดงคือคือ
ครับ
สิส่วนร้านสอนมันบอกคือเว้ยว่ะ
ผลผลบักพร้าว คลองนี่คลองนี่เลิกบ่ครับ
กับ ก็ซ้ำกันล่ะมันอยากอุ่นขึ้นมา
เพียงเขา
อย่างเขา
โอ้ปะแม่ย่างไปเบิ่งทางผลอีก คุณแม่มันเฮ็ดดีดีนะครับเป็นตะยูตะเศร้าแห้งเฮ็ดเฮ็ดมาตั้งแต่พศใดครับแม่
โอ้ยจือบ่ได้เด้อบาทนี่ลูกลูกแต่งให้เฮ็ดขาลูกก็มาเสริมให้ลูกบาทนี่ให้ลูกเฮ็ดเบิดทั้งลูกสาวลูกไผ่
ครับ ครับ
ลูกชาย
โอ
ให้เพิ่นเฮ็ด้
เบิ่งเพิ่นจัด
ยายก็มีแต่เว้าพี่บ้าพี่บอไปซื่อๆดอก
จัดสวนได้สวยแห้งนี่ นี่สะพาน อันนี้ ว่าง่ายๆนี่มันสีเชื่อมกันเนาะแม่เนาะ
เสื่อมกันไปเบิด
สานี่ครับสานี่สาอันแต่ว่าสานี่ตื้นอันนี้อันนี้ตื้นตื้นบ่ครับหรือเลิก
ตัวนั้นเลิก น้ำเลิกอีหลีถ่วมหัวเยินมือพุ่นน่ะ
โอ้ตัวนั้นเลิก
เลิก
ครับครับตัวนั้น
แม่เข้ามันอยู่หัน
อ๋อ เพิ่นจะเฮ็ดไว้เป็นสาอปะแอปแปะนี่นะครับพี่น้องบักหลายหนึ่ง สานี่เลยครับแม่
อันนี้ก็รถไถเบิกเอา
รถไถเบิกเอาคือกัน
รถไถเบิก
แม่เลี้ยงเลี้ยงหยังแน่ครับในนี่
ในนี่ตะกี้ก็เพิ่นเลี้ยงปลาดุกบานนี่โอ้ยเศร้าซ้ำใหญ่ละว่าสัน
ครับ
ก็เลยถอย
ครับผม
กะ มาบัวขึ้นบาดบัวกะยบล่ะ
อ๋อ
มัน เนาะ
แต่ว่ามองนี่ก็
เฮ็ดหลายโพดเพิ่นเฮ็ด
มองนี่ก็เอารถไถเบิกบ่ครับ
รถไถ
รถไถเบิก
แม่นว่าทั้งสองตัวนี่เอารถไถ
บ่อหลายนะแม่เนาะ
ขาขึ้น ตัวนี้เพิ่นยังโจกคล้องนี่คล้องอยู่
บ่อหลาย ครับ
ใส่บัวใส่หยัง
ตัวนี้ก็สิ
เอาน้ำเพิ่นล้นเบิดแล้วหั่นเนี่ย
ความกว้างนี่ก็สิประมาณห้าเมตรนะครับพี่น้องนี่ยาวก็สิประมาณสิบเมตรครับบ่อเพิ่นเลิกก็เพียงหัวเข่านะครับ เพิ่นสิเปิดเปิดโซลาร์เซลล์ไว้บ่ครับแม่
แม่นตัวน้ำล้นบ้านมีไผมาปิดบ่
ครับ เปิด
บ่
โอ้ น้ำบาดาลแต่ว่าใส่โซลาร์เซลล์นะครับเนาะ
บ่บาดาลอยู่บ่ได้ไหนใส่อัน
ครับ ทางนั้นเป็นสวนบักนาวนะครับพี่น้องนะสวน
เออ
สวนบักนาวคุณแม่ครับ ก็สีเชื่อมมาหากันนี่ครับคลองทางนี้นะครับนี่ครับ
เรียมใส่กันเบิดซอกข้องใส่ไก่เพิ่น
มีมีปลาบัวมีผักกันจองนะครับ ในน้ำมีปลาครับ
ข่อยยังย่างไปถอดน้ำเด้ลูกข่อยบ่มา
ในน้ำมีกุ้ง
เออหัวกับ
กุ้งหอยปูปลา แม่ครับ
ฮะ ผักตบก็มีผักพี่
ครับบักม่วงเต็มเลยนะแม่เนาะกำลังเป็นดอก
ม่วงกำลังเป็นดอก
ครับผม แนวแนวนี่นี่โอ้เบื่อแนวกินนะแม่เนาะ
<laughs> ก็เฮ็ดไปจังสิละธรรมศาสตร์เนาะแม่เนี่ยหนูเฮา
ครับ ออกกำลังกายไปในโต
แม่น
นี่มะขามเพิ่นนี่ครับ ขามเปรี้ยวยักษ์บ่ครับแม่
แม่นอยู่บักขามเปรี้ยวคักๆเลย
มะขามเปรี้ยว
เพิ่นสิไปถอดน้ำ
พุ่นพุ่นทั้งพุ่นแม่เพิ่นก็สิมีโรงเรือนปลูกผักเด้อครับพี่น้องเด้อพุ่นครับ
ปลูกได้งวดตำอิดงวดสองเกียร์ขึ้นนั่นก็เป็นซอเกียร์จักเสียจังไหนเก๋
ครับ มีบักขามเทศ
เป็นดินเข้มเพิ่นว่าเพิ่นเสียน ยกไปวันใหม่กับบ่จักละก่อนน้ำใจในสุวัสนุ
นี่บักพร้าวบักพร้าวก็เป็นหน่วยแหละนะครับเนาะ
เกิด เป็นได้ตัวนั้นเพิ่นเอาไปกินจนสิเบิดอันนั้นแทรกมันลก
ครับ
ให้ข่อยไปถอดไฟได้อยู่บ่
มี มีของให้กินหลายอย่างใช่ไหมครับแม่
สิไปถอดน้ำนี่มันหล่นนะพุ่น
น้ำล้น
อ่า
ไปไกลป่ะครับ
นี่นี่รักนี่
เอาครับครับครับไปถอดน้ำก็น้ำล้น
น้ำล้นคลองใส่ไก่เลยดิ
<laughs> คุณแม่ยังแข็งแรงอยู่นะครับเด้อคุณนะครับ
เพิ่นปลูก
แลนสบายเลยยังแลนหันอยู่นะแม่เนาะ
มะขามเทศก็สุกบ่เสมอกันวะ
<laughs> เปิดเสียบ เสียบน้ำไว้น้ำล้นครับ <laughs>
น้ำล้นคลอง
ทางนั้นลงลงเลื่อนปลูกผัก นี่มีคลอง
คลองไปเบิดเดี๋ยวนี้
ทั้งเมด ครับทั้งเมดมองนี้จักไรครับแม่
ห่วย จื้อบ่ได้ว่าพอสามไหลอยู่บ่หมอง
โอ้ยบักขามแม่โดกแห้งครับผมนะครับพี่น้อง
มันคือซุ่มนี่มันคือหน่วยหน่อยจังว่ามันโลกจังไดเนี่ย
ครับ โอ้แม่ ผมเลยคือเห็นอัน แจ่วปลาแดกหอมๆแม่แม่
<laughs>
ใส่หอมแดงจักหน่อยใส่ข้าวคั่วครับ พริกผงจักหน่อยบัดนี้น่าแม่เนาะ
แมนคุยประคำ
ผงชูรสผงชูรสได้หลายน้ำตาลได้หลาย บักขามคุยบัดนี้โอ้ยกัด <laughs> เห็นบักขามมั้ย
ท่านกันจนสะเบิดแล้ว อันเพิ่นอยู่หิมน้ำคือก็ม่วงอันซุ่มนี่ก็อยากตายหมู่เพิ่นว่ามันไก่น้ำพูด
ป่ะ ครับ
ตายก็ไปปลูกไม้เนาะ
บักนาว จะมาคล้องคล้องแม่เพิ่นหลายๆจังซี่นะครับเด้อมองเอาปอไอแปะ ถ้าถ้าขยันแน่นี่เลี้ยงปลาหลายชนิดนะแม่เนาะ
จังวะ
ครับโอปลาเพิ่นเขาก็เอาออก ครับแต่ก่อนนี่ก็เลี้ยง ครับ ปลาเอาเอาเอาจับขายจังสิบ่แม่
จับขายเขาเจ้ามาซื้อกินไปกิน
จับจับขายนะครับเด้อ ตามตามร่องนี่ครับเพิ่นก็ขุดเป็นคลองใส่ไก่ไว้ตามร่องบักนาว
ท้องใส่ไก่เบิด
ใช่ไหมเนาะ
มื้อนั้นแม่สูนให้ขี้เกียจหลายแม่มาเผา
ครับ เผาก็บักพร้าวทิ่มเลย
ว้ายว่าตายดอกแม่ว่าใจใหญ่ไว้ว่าซั่น มันโหกโพลพงานไว้ด่าแม่บาดนี่ด่ากะด่า
<laughs> ครับ จูดเถอะ จูดเถอะจูดต้นบักพร้าวพร้อม
ดูตัวไฟบอกมึงหกแข้งพี่กองมันพี่กองมองจนลมลงน้ำ
<laughs> นี่ปลูกแบบผสมผสานครับมีต้น ต้นบักท่านพร้อมบักขามพร้อมอยู่น้ำกันนะแม่เนาะ
แม่น
โอ้วิธีเก็บบักท่านกับสั้นเอาสิบ่แม่
เอาแตัวมันสิเฮ็ดแล้ว เอาแต่สิเฮ็ดไป
<laughs> ความสุข
เนี่ยว่าถึง
ความสุขของผู้เฒ่า <laughs> เขาสวนว่าง่ายๆนี่เห็นยังก็พอได้กินอยู่นะแม่เนาะ
ว่าได้ยำไปน้ำหดไปน้ำยำไปน้ำอมไปน้ำอมห้อนแน่เนี่ยเว้ย
ครับ
เออมันสิเบิดแล้ว
<laughs> ยำยำว่าได้ก็อมไว้นะแม่เนาะ
อมแล้ว
<laughs> พูดบาง
แขวมันสิเหียได้มันสิเมียน้ำเบิดสังขาร
<laughs> แม่แม่ครับขออนุญาตแม่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ปีนี้
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามแล้ว
ค่ะ
ยังแข็งแรงอยู่ครับ
สู่ไปสันตัว
พูดบักอันบักนาวครับบักนาวบักท่านนะครับเด้อ
อันนั้นบางนั้นบางหน้าบ่มีในเบิดเพื่อ
เอา มะนาวไร้เมล็ด
แม่น
กะเพราเพิ่นนี่เต็มเลยครับพี่น้องอยู่น้ำผืนเนี่ยครับเด้อ นี่เพิ่นขุดเป็นคลองใส่ไก่อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็ปล่อยน้ำใส่ บ่ต้องลากสายยางยากแล้วแม่เนาะ
บ่ลากแล้วลากเบิ่งแนงเพิ่นสายเพิ่นมานึ่งมาเนิดเพราะว่าโอ้เอานี้ไกลๆแน่ว่าซั่น
ครับ นี่มุม มุมสวยๆนะครับนี่พุ่นนะ เฮ็ดหลากหลาย
ปล่อยให้ลูกระบาดนี่ให้เขาเฮ็ดเอาเองบาดแม่ล่ะ
เฮ็ด เฮ็ดหลากหลายมีกินหลายหลากเอาพี่น้องไปเฮ็ดเอาได้ครับเด้อเอาแม่ครับ มาสุดท้าย
ตาสุดท้ายบ่
ครับ สุดท้ายเดี๋ยวให้แม่ครับฝากฝากฝากครับ ฝากพี่น้องนะครับหรือว่าเชิญชวนพี่น้องให้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานคือแม่
เออเชิญชวนพี่น้องมาเฮ็ดกันเกษตรผสมผสาน น้ำหมู่บ้านเฮานี่ล่ะไปหากินทางไกลกับเมียล่ะ ยายสิอยู่หม่องตัวอยู่กับสวนนี่ล่ะบ้านนี้ เอาล่ะว่าไงอีก
ดี ครับ ดีดีดีกว่าแบบว่า ไปรอหากินทางไกล
แม่น
อยู่กับหัวกับสวนเจ้าของนี่ล่ะ
อยู่กับหัวกับสวนให้ลูกเฮ็ดแล้วบาดนี้ครับ
ครับ พ่อพ่ออยู่ได้บ่ครับแม่ครับ
ก็พออยู่ได้อยู่
เงินเงินพ่อได้บ่ครับ
เงินก็คือเก่าล่ะสองร้อยสามร้อยอยู่นี่ละ
ครับ
คันหลานไปขายอยู่พุ่นก็แล้วแต่หลานเขาไปอยู่พุ่นเนาะ อยู่น้ำ
อัน
ตลาดพุ่น
ครับสองร้อยสามร้อยนี่คือว่าคนมาซื้อบ่ครับ
ยายก็
เก็บขาย
ลางเที่ยก็เก็บไปขาย
โอ้
เก็บไปขายเอาหน่อไม้มาเช้าก็เอาไป
ครับ
สองถุงโมเพิ่นสั่งก็เอาไปให้
มื้อเช้า มื้อเช้าได้จักบาทครับ
มื้อเช้ามานี่บ่ได้สี่สิบบาทเพราะว่าจังไหนบ่ได้ไปมื้อนี้
ครับบ่ทันได้ไป
ท่านไปย่างกับพอได้ขายอยู่สันตัว
ครับสี่สิบบาทพอได้ซื้อมาเคี่ยวไหม
เขี่ยวหมากเขี่ยวผู้ไปเสนอผู้ก็เก็บน้ำข้างมูนี่ละข้างอ้อๆไอ้แง่นี่
ครับ
สร้างแห้งผู้เฒ่า
เอาแต่ว่าที่แน่ๆนี่เฮามีเฮามีอยู่มีกินเนาะแม่เนาะ
แม่น
มีผักกินมีปลากิน
แม่น
ครับซ้ำนี่ก็พอแล้วนะครับพี่น้องที่สำคัญผัก ผักปลอดสารอาหารปลอดภัย
แม่นอยู่
เนาะแม่เนาะ
บ่ได้ใส่หยังหรอกใส่แต่ธรรมศาสตร์อีหลี
ครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
ครับผมเอ้าก็ดีใจนำคุณแม่
นี่แหละคือยายเสมบ่ดีมาสุมเขาว่าแม่แม่นความเขาอยู่ยอมรับอยู่ไปบอกโห
บ่ร่ำบ่รวยได้ว่าบ่อดมีอยู่มีกินนะแม่เนาะ
แม่น
ครับเอ้าใครอยากเบิ่งก็มาเบิ่งได้
พออยู่พอกินไปนี่ละมือมือไป
ครับคุณแม่เลื่อนแก้วกล้า
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
บ้านใหม่กรตำบลใหม่กรอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเอามื้อนี้ก็ขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ คุณแม่เลื่อน
เด้อพี่น้องไฟสิเฮ็ดก็เฮ็ดนำยายเด้อบาทนี่
ครับ แม่บ่ธรรมดาเด้นี่แม่ แม่เหยียบย่างเทิงกองไฟเลยเด้นี่แม่
ยายสูงเว้ย ข้าวก็ออกดอกแล้วจะเอาไปซุปแม่ยัง
ครับ
ใจเย็นๆแม่ว่ามันบ่ตายดอก
เอา เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องมีความสุขกับคุณแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นอารมณ์ดีนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ